แต่พอผมทำกล้วยหอมนะผมว่างๆสมัยเราหมดไฟกันแล้วแก่แล้วนะครับแก่แล้ว ผมชอบอยู่สวนอยู่ตามร่มไม้อย่างเงี้ยตอนเช้าๆมาว่างๆวันเสาร์วันอาทิตย์เช้าๆมาชอบกินกาแฟนะครับก็กล้วยมันเยอะมันสุกคาเครือนะหน่วยสุกมันนะลูกสุกมันนะผมชอบเอามาอังเพลิงเอามาย่างไฟย่างเตาถ่านย่าง ครับ
ซับไม่ตัวนี้อังเพลิง
ย่าง ย่างย่างค่อยๆไฟอ่อนๆไปพอย่างแล้วมันสุกกล้วยเหลืองๆเอามาย่างกล้วยหอมนะครับลูกยาวๆอันนี้ไม่ใช่กล้วยหอมอันนี้มันกล้วยหอมเขียวอันนี้กล้วยเขียวนะครับถ้ากล้วยหอมทองมันจะลูกยาวกว่านี้สีเหลืองทองเอามาย่างเสร็จมันสุกพอมันสุกแล้วมันจะแตกบีออกแล้วมันจะมีน้ำยางอะไรชนิดหนึ่งที่มันเป็นยางเหนียวๆคล้ายๆน้ำผึ้งอ่ะเขาเรียกไซรัปอะไรเหมือนอาจารย์โจรว่าไซรัปอะไรนั่นนะครับเนาะที่มันหวานๆเป็นยางหวานๆออกมาพี่น้องเอ้ยเวลามันสุกไหม กินแซ่บๆนะกินกับกาแฟนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู นะครับ
กินโชว์พร้อมตั้งหาก
นะ
เขาโดเรมอน
ครับผมเคยทำอยู่ทำเป็นประจำประจำนะครับก็คือ เหมือนเคยเห็นว่าเวลามันสุกก็เราก็ค่อยๆตักกินนะ สกัดยำกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จิบกาแฟจิบกาแฟไปพอจิบไปจิบมากินบ่อยๆพี่น้อง จากที่ เราอยู่กับเมีย ก็ไม่ชอบอยู่บ้านอยากจะไปนอนแต่สวนอ่ะ คือมันเริ่มเบื่อกันแล้ว พอกินไปกินมาแค่ 3-4 รอบพี่น้องอุ้ยอยู่บ่ได้ อยู่ไม่ได้ครับ มันมีความรู้สึกว่ามันมีความกำหนัด เกิดขึ้นในซวงอ่ะมัน
ตาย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 บัดนี้
ครับ
กล้วยหอมทองเป็นเหตุ
กล้วยหอมทองเป็นเหตุปี60ได้ลูกอีกคนหนึ่งพี่น้องอุ้ยลำบากครับเนี่ยผมถึงบอกว่าสร้างทั้งความสุขทั้งความลำบากให้เท่าแล้วก็มีลูกอีกอ่ะ เนี่ย กินกับกาแฟพี่น้องอย่าไปลองนะครับแบบเนี้ย มันลำบากครับ